วันนี้เราจะพบกับรายการเชฟอโน มาดูครับวันนี้อโนไทยจะทำอะไรกินกันอโนไทยครับวันนี้ทำอะไรครับ
เป็น ผัดกะเพราปลาซาเวียครับ
ปลาตะเวียครับใส่อะไรไปบ้างข้างในครับ
ครับ ก็มีปลาซาเวียครับ มีถั่วนะครับ มี กะเพรานะครับ ตอนนี้กำลังปรุงให้เข้ารสนะครับ เดี๋ยว
น่ากินมากครับ
ลองไปกินกันดูครับ
ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับน่าสนใจมากเลยตอนนี้ เอาละครับ คลุกเคล้าอย่างดีนะครับ อันนี้เครื่องปรุงมีหลายอย่างนะครับมีปลาซาเวียเกลือ อะไรอะน้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ
ทำจากหอยอะไรครับ
หอย หอยตัวเมียครับต้องเป็นหอยตัวเมียครับ
หอยตัวเมีย หอยตัวเมียมีกลิ่นยังไงครับน้ำมันหอยยี่ห้อนี้
มีกลิ่นแบบประมาณแบบว่า คาวนิดๆกรึบๆหน่อยครับต้องคาวครับต้องกลิ่นออกคาวนะครับ
ต้องคาวสีอะไรถึงจะน่ากินครับสีอะไร
ครับ ออกชมพูครับนิดนึง
อ๋อโอ้น้ำมันหอยต้องเป็นน้ำ
ต้องเป็นน้ำมันหอยที่ออกจากหอยชมพูชมพูนิดนึงครับ
โอ้งั้นถึงจะน่ากินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารนะครับคุณดีรศักดิ์นะครับ
เอ้ย
คุณคิดว่าเมนูนี้จะเป็นยังไงครับ
แดกไม่ได้เลย
จากสีสันน่าจะรับประทานไม่ได้นะครับ
ผมเห็นเขาชิมแล้วก็ผัดชิมแล้วก็ผัดหลายรอบมากเลยครับสงสัยมื้อนี้จะอร่อยน่าดู
ตอนแรกมันเริ่มมาจากปริมาณขนาดนี้นะครับ ปริมาณขนาดนี้ครับ
เฮ้ยลองชิมดู
แล้วมันชิมจนเหลือแค่นี้แล้วครับ
โอ้โหนี่คือผัดปลากระป๋องวันจันทร์นะครับผัดปลากระป๋องหาย
ได้
ชิมครับชิมครับ
ได้ ครับกำลังชิมแล้วนะครับตอนนี้โอ้มีอะไรมั้งกุมารทองครับไม่เป็นไรครับ
อื้อหือ
แดกไม่ลง
มะนาวใส่ไปอีกครับ
โอ้ เหลือใส่มะนาวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วครับ สวัสดีครับ ครั้งหน้าพบกับเชฟอโนได้ในเมนูต่อไปสวัสดีครับ